สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องจูนนี่ชาแนลกับจูนพัฒนาพรบัวจันทร์ค่ะ
วิยาบัวจันค่ะชัก
ชึกชักชึกชักปูนปูนปูน
ชัก
นะคะเราก็จะพามาโรงงานทำช็อกโกแลต จูนนะคะเป็นคนที่ชอบกินช็อกโกแลตมากๆ
มาเที่ยวที่ไหนเนี่ยหนูไม่ชอบช็อกโกแลตนะ
แต่ว่าเขาบอกว่าถ้าใครเข้ามาในนี้แล้วออกมาน่าจะยิ้มแย้มอารมณ์ดีกันทุกคนเลย อย่างเงี้ยยิ้มแย้มอย่างเงี้ย แล้วเดี๋ยวเราเราเข้าไปข้างในกันดีกว่า ค่ะเป็นช็อกโกแลตรูปรองเท้าส้นสูงค่ะนี่น่ากินมากเลยค่ะสามสีเลย ชิโน่ที่แม่ชอบกิน dark truffle caramel supreme coffee bean ที่นี่นะคะมีร้านอาหารทั้งเป็นร้านอาหารไทยล้วนๆเลยค่ะแล้วก็มีอาหารอิตาลีแล้วก็มีเป็นอาหารเป็นแบบอิตาลีมีพิซซ่ามีอาหารไทยล้วนๆมีข้าวผัดกะเพรามีซีฟู้ดด้วยค่ะมีซีฟู้ดที่ตัวเป็นๆเขายังวางไว้อย่างอยู่หน้าร้านเลยค่ะแล้วก็จะมีโรงงานช็อกโกแลตด้วยค่ะมีทั้งคุกกี้มีเค้กมีแบบว่าช็อกโกแลตเป็นก้อนๆอันจิ๋วๆเนี่ยอยากกินมากเลยค่ะจริงตรงนู้นอะช็อกโกแลตคืออะไรอะไปดูกันดีกว่า มา มาดูกัน มา ตรงมุมนี้นะคะจะเป็นมุมที่บอกว่าช็อกโกแลตคืออะไรค่ะ แล้วเราก็รู้ว่าช็อกโกแลตทำจากเมล็ดโกโก้ แล้วทำให้เรายิ่งอยากกินช็อกโกแลต ไปกว่าเดิมเลยค่ะ อยากกินมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปตรงกันดีกว่า ไหนนี่ชอบกินไหมช็อกโกแลต
ไม่
จะคอยดู อันนี้นะคะที่เราอยู่เป็นโซนที่สองค่ะ เป็นโซนเบเกอรี่ ก็จะมีช็อกโกแลตขาย ส่วนโซนแรกนะคะ โซนที่หนึ่งก็จะขายเป็นละอาหารค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า ที่นี่ตกแต่งด้วยดีไซน์ทันสมัย โล่งโปร่งน่านั่งค่ะ ค่ะ ชอบอันนี้เป็นช็อกโกแลตฟองดูแล้วก็ช็อกโกแลตโดมอยากกินทั้งสองช็อกโกแลตโดมก็จะละลายลงมา อันนี้ก็เป็นฟองดูอยากกินน่ะมันก็ต้องสั่งแล้วแหละ ไป นั่งนี้นั่งนี้ นี่ค่ะเป็นเมนู เรารู้แล้วค่ะว่าเราจะสั่งอะไร จะสั่งเป็นช็อกโกแลตโดมค่ะนี่ช็อกโกแลตโดม ช็อกโกแลตกลมๆแล้วก็ช็อกโกแลตล่างมันก็จะแตก
พี่จูหนูอยากกินไอติมอ่ะ
นี่ไงมีแต่บิงซูช็อกโกแลต
เอาอันนี้ก็ได้มันสวย
เอาอันนี้แล้วก็อันนี้ค่ะ เอาช็อกโกแลตโดมค่ะ แล้วก็เอาบิงซูช็อกโกแลตค่ะ ช็อกโกแลตที่นี่นะคะ เขาทำเองแล้วก็วันต่อวันด้วยค่ะ จะแบบอร่อยมากเหมือนอย่างที่เราเห็นข้างหน้าค่ะ ที่เขาทำแบบว่าเราก็รู้ว่าเขาทำอย่างนี้นี่เอง แล้วก็ช็อกโกแลตน่ากินมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมารอชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่า ค่ะเป็นบิงซูช็อกโกแลตค่ะ มีช็อกโกแลตด้วย อันนี้เป็นช็อกโกแลตโดมค่ะ น่ากินมากเลย ช็อกโกแลตโดมเยอะๆค่ะ ชิมเลยนะ แบบเป็นครีมค่ะ แล้วก็แบบเป็นช็อกโกแลตตึง ก็คือแบบสตรอเบอรี่ กินบิงซูกันค่ะ
โอ้
นี่ อืม
ว้าว
มันช็อกโกแลตกรอบค่ะ คุณครูอะไรเปล่าค่ะ อร่อยมาก หวานกินเสร็จต้องลดน้ำหนักเลยนะเนี่ยเอาจริงๆคุณคุณว่าหนูไม่ชอบกินช็อกโกแลตนี่ อืม อร่อย
พี่จูนอร่อยมากเลยช็อกโกแลตอ่ะ
เอ้า เห็นว่าจริงๆไม่ชอบกินช็อกโกแลตไม่ใช่เหรอ
ดี
เห็นไหมพี่บอกแล้วใครที่มาที่เนี่ยกลับออกไปอ่ะจะหน้ายิ้มแย้มอารมณ์ดีทุกคนเลยดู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  ดูจากปากก็น่าจะรู้ว่ากินเยอะแค่ไหน
อร่อย
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ที่เราพามากินขนมอร่อยๆและทำให้เราอารมณ์ดีตูนอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆมากินของอร่อยๆกันที่นี่ค่ะติดตามพวกเราได้ในทุกๆวันพุธ
รายการข่าวรอบรั้วภูธรค่ะ
ใช่และก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์
อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย